สวัสดีเช้าวันใหม่ใส่ใจภาวนาพี่น้องวันพฤหัส 30 ตุลาคม 2025 นะครับ วันนี้เป็นวันพฤหัสในสัปดาห์ที่ 30 ในเทศกาลธรรมดานะครับ วันนี้ก็นำเอาบทความจากคำบรรยายต่อต้านอาเรียนโดยนักบุญอธนัสพระสังฆราชมานะครับหัวข้อบอกความคล้ายคลึงและภาพลักษณ์ของพระปรีชาญาณได้ถูกพิมพ์ลงบนราชกิจของพระองค์รอยพิมพ์แห่งพระปรีชาญาณได้ถูกประทับไว้ในเราและในสิ่งสร้างทั้งมวลฉะนั้นพระปรีชาญาณแท้ผู้ได้ทรงสร้างโลกจึงทรงเรียกร้องให้ทุกสิ่งที่มีภาพลักษณ์ของพระองค์ประทับไว้ต้องเป็นกรรมสิทธิ์ของพระองค์และตรัสว่าพระเจ้าได้ทรงสร้างข้าพเจ้ามาในราชกิจของพระองค์ พระปรีชาญาณซึ่งอยู่ในเราได้ตรัสวาจาเหล่านี้จริงแต่ในที่นี้พระเจ้าเองทรงรับไว้เป็นของพระองค์และปรีชาญาณเองมิได้ถูกสร้างเพราะ พระองค์ทรงเป็นพระผู้สร้าง โดยเหตุที่ภาพลักษณ์ของพระองค์นั้นถูกสร้างไว้ในพระราชกิจของพระองค์ พระองค์จึงตรัสเหมือนอย่างหนึ่งว่าตรัสถึงพระองค์เองพระเยซูเจ้าได้ตรัสว่าผู้ใดต้อนรับท่านผู้นั้นต้อนรับเราเองพระองค์ตรัสดังนี้ได้เพราะภาพลักษณ์ของพระองค์ถูกประทับไว้ในเราในทำนองเดียวกันแม้ว่าพระปรีชาญาณจะนับเข้าในจำนวนสิ่งสร้างไม่ได้กระนั้นก็ดีภาพลักษณ์ของพระองค์ก็ประทับอยู่บนพระราชกิจของพระองค์พระองค์จึงตรัสเหมือนกับหนึ่งเหมือน หนึ่งพระองค์เป็นสิ่งสร้างพระองค์ตรัสว่าพระเจ้าได้ทรงสร้างข้าพเจ้ามาในพระราชกิจของพระองค์เป็นผลแรกแห่งเจตจำนงของพระองค์ ความคล้ายคลึงของพระปรีชาญาณได้ถูกพิมพ์ลงบนพระราชกิจของพระองค์เพื่อให้โลกรู้จักพระราชกิจของพระองค์ในองค์พระวจนาถและได้รู้จักพระบิดาโดยทางพระวจนาถนี่เป็นคำสอนของท่านเปาโลที่ว่าสิ่งที่เราอาจเรียนรู้ถึงพระเป็นเจ้าก็ได้กระจ่างชัดเพราะพระเป็นเจ้าทรงเผยให้ทราบตั้งแต่สร้างโลกมาพระธรรมชาติที่เห็นไม่ได้ของพระองค์ก็ได้เห็นชัดในสิ่งที่ถูกสร้างมาตามธรรมชาติพระวจนาถจึงมิใช่สิ่งถูกสร้างเพราะจากข้อความที่ว่าพระเจ้าได้ทรงสร้างข้าพเจ้ามา จะต้องเข้าใจ <coughs> ว่าหมายถึงความปรีชาฉลาดซึ่งอยู่ในเราอย่างแท้จริงอย่างไรก็ดีถ้าคนเราไม่ยอมเชื่อสิ่งเหล่านี้ก็ให้เขาตอบสิว่าความปรีชาฉลาดนั้นอยู่ในสิ่งสร้างหรือไม่ถ้าไม่มีไฉนท่านอัครสาวกจึงอ้างว่าเป็นเหตุเนื่องจากบาปของมนุษย์โดยพระปรีชาญาณของพระเป็นเจ้ามนุษย์ไม่ได้มีความรู้ถึงพระเป็นเจ้าอาศัยพระปรีชาญาณหรือว่าไม่มีพระปรีชาญาณทำไมในพระคัมภีร์จึงพูดถึง บุรุษผู้ปรีชาสุขุมเป็นจำนวนมากพระคัมภีร์ยังยืนยันว่าบุรุษผู้ฉลาดรอบคอบหลีกหนีจากความชั่วและสร้างบ้านด้วยความปรีชาฉลาด จะทำให้หน้าตาของเขาแจ่มใสพระองค์ยังทรงตำหนิคนทนง โดยเตือนเขาดังนี้อย่าพูดว่าทำไมวันในสมัยก่อนจึงดีกว่าวันในสมัยปัจจุบันเพราะท่านไม่ได้ถามด้วยความปรีชาฉลาดครับพี่น้องวันนี้ นักบุญอาธานัสพระสังฆราชนะท่านก็ได้สอนได้บอก เราได้เคยได้ยินคำความว่าพระปรีชาญาณนี่บ่อยๆและดูเหมือนว่าใน พระวาจาในพระคัมภีร์ก็พูดถึงพระปรีชาญาณนั้นก็หมายถึงพระเป็นเจ้านั่นเองที่พระองค์ทรง ตรัสทรงสร้างและก็ความพระปรีชาญาณนั้นได้สร้าง มนุษย์อะไรต่างๆเหล่านี้ก็ว่าไปพระวจนะทรงรับเอากายอะไรต่างๆก็เป็นเรื่องราวที่เกี่ยวโยงเกี่ยวข้องกันนะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องในชีวิตของเราเนี่ยเราจึงต้องมั่นใจว่าพระเป็นเจ้านั้นพระองค์ทรงปรีชาพระองค์นั้นทรงฉลาดและก็พระองค์นั้นทรงยิ่งใหญ่พระองค์ทรงรู้ทุกสิ่งทุกอย่างและก็ทำให้มนุษย์นั้นจะได้เจริญชีวิตและก้าวหน้าไปอย่างดีนะครับเพราะฉะนั้นในแต่ละวันพี่น้องเรา ขึ้นมานั้นจะ ตื่นนอนขึ้นมาแล้วก็ต้องคิดถึงว่าพระเป็นเจ้านั้นพระองค์ทรงดูแลและทรงรู้และพระองค์ก็รู้แล้วว่าเราจะเป็นอย่างไรอะไรต่างๆเพียงแต่ว่า พระองค์ก็ไม่ได้บังคับหรือว่าได้ทำให้เราเสียอิสรภาพหรือเสรีภาพมนุษย์จึงมีศักดิ์ศรีเมื่อเรามีศักดิ์ศรีเราก็จึงเลือกทำในสิ่งที่ถูกต้องและอาศัยปรีชาญาณอาศัย พระเป็นเจ้านั่นเองก็จะ ทำให้จิตใจของเรานั้น ตัดสินเลือกทำในสิ่งที่ดีสิ่งที่เหมาะสมอันพูดง่ายๆก็คือเราจะมีมโนธรรมที่สามารถแยกแยะผิดถูกมีมโนธรรมที่สามารถจะเลือกเอาในสิ่งที่ดีสิ่งที่เป็นคุณค่าและสิ่งที่เป็นไปตามพระประสงค์ของพระองค์นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ก็อย่าลืมเมื่อเราได้ยินคำว่าปรีชาญาณนั้นก็คิดถึงความรักและถึงพระเมตตาและคิดถึงพระพรที่พระเป็นเจ้าจะประทานกับเราและพระองค์จะดูแลรักษาเราให้รอดพ้นจากพยันตรายต่างๆในแต่ละวันนะครับสำหรับวันนี้ขอพระเป็นเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพพระบิดาและพระบุตรและพระจิตประทานพระพรแก่ท่านทั้งหลายเทอญ